ค่ะตอนนี้เราก็อยู่หน้าที่ดินนะคะที่จะขึ้นโครงการแล้วนะคะ พอเราเลี้ยวเข้ามานะคะ หลังห้องเย็นนะคะ ก็จะมีเจอถนนคอนกรีตนะคะ มีเสาไฟนะคะ แล้วก็ฝั่งซ้ายมือก็จะเจอที่ดินที่ถมเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นเส้นที่เส้นลัดที่จะไปบ้านจะบกนะคะ เส้นนี้ เสา มีเสาไฟมีไฟส่องสว่างเรียบร้อยเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดู ที่ดินกันบ้างนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง แปลงนี้เป็นแปลงที่แบ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ มีหลักหมุดชัดเจน มีทั้งหมดหกแปลงด้วยกันนะคะ ที่มองไกลๆเห็นเป็นเหมือนกำแพงสีขาว อันนั้นก็จะเป็นฝั่งมูลนะคะ อยู่ใกล้ลำน้ำมูลนะคะ อากาศดีมากๆนะคะ โปร่งโล่งสบายนะคะ แถมเดินทางสะดวกอีกด้วยนะคะ เมื่อกี้ขับรถมาจากโลตัสนะคะ ผ่านสี่แยกไฟแดงนะคะ แล้วก็ตรงมาเรื่อยๆ ก็ใช้เวลาเพียงห้านาทีเท่านั้นนะคะ แล้วก็มาถึงแปลงที่ดินแล้วนะคะ มาถึงแปลงเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นพื้นที่ที่เงียบสงบนะคะ แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากแหล่งชุมชนค่ะ สถานที่ราชการก็ไปได้ง่ายนะคะ ทางที่ว่าการอำเภอ ศูนย์ราชการต่างๆ กรมที่ดินนะคะ ใกล้ตลาดเมืองใหม่ ใกล้โลตัสพิมาย แล้วก็เดินทางสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ เราสามารถลัดไปได้หลายเส้นทาง ก็ลองดูนะคะ ถ้าใครที่สนใจบรรยากาศเงียบสงบนะคะ เดินทางสะดวกสบายใกล้สถานที่สำคัญสำคัญหลายๆแห่ง ก็ลองแวะเข้ามาดูได้นะคะ ถ้าสนใจยังไงก็ โทรมาติดต่อก็ได้ค่ะ เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า ศูนย์ ห้า ห้า แปด เก้า นะคะ โครงการ My Deam Home นะคะ บ้านในฝันของทุกคนนะคะ เราก็ยินดีจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ แต่วันนี้สวัสดีค่ะ